อายุ10 ขวบนะครับผม ขยับไปข้างหน้าหน่อยนะครับ นี่ครับผมก็เพิ่งจะเห็นนะครับตั้งแต่เดินสายมาครับหนูน้อยมหัศจรรย์อีกคนนึงครับของวงการภาคใต้ถ้าว่าคิดดูแล้วก็น้องเป็นคนเดียวในภาคใต้ของเรานะครับที่อายุน้อยขนาดนี้แล้วก็บินได้ประมาณนี้นะครับ นี่ครับหวดไปแล้วครับใส่เต็มที่เลยครับผมนี่นี่ใส่ไปเลยครับบินให้บังๆอายไปเลยครับผมนี่
นี่ครับ
นี่ครับ
น้อง Sharif มาจากยะลานะครับเดินทางมา
ครับผม นี่ลีลาท่วงท่าไม่ธรรมดานะครับผมนี่
เดี๋ยวคิวต่อไป มีใครไหม
มีใครจะบินพิธีกรบินได้เลยครับผมครูกี้ครับผม
พิธีกร ขอบินหน่อย
พิธีกรบินได้เลยเตรียมฮอได้เลยครับผมครูกี้
บินไปด้วยพากไปด้วยได้ไหม
บินด้วยภาคด้วยได้ครับผมเมื่อกี้น้อง Sharif มีเสียวนิดหน่อยครับผมแต่ ด้วยประสบการณ์ที่ว่าเหนือชั้นนะครับติดหลังขึ้นมาได้นะครับผมนี่ครับดูให้แน่นๆครับช่างยาครับคุณเห็นหรือเปล่าความสูงกับความต่ำคะแนนมันอยู่ตรงไหนคุณจะรู้ไหมคุณจะรู้ไหมโชว์ไปเลยโชว์ไปเลยเล่นเอาน้องสันอายเหมือนเลยกันเลยนะครับบังสันบอกว่าแบบนี้บังขอกลับก่อนได้ไหมนี่ครับช่างยาเก็บฮอใส่กระเป๋าไปแล้วครับผม นี่
น้องเขาได้ไปกี่ปองแล้วครับ
ยังไม่ถึงครึ่งป๋องเลยตังเอ้ย นี่มาแล้วครับขวดมาแล้วครับปันแมวมาแล้วครับผมนี่นะบ้านอยู่ใกล้กับบังซันนะครับรู้สึกว่า จะเป็นการดีมากครับโอ้โหโอ้นี่ครับเด็กชายป.4 นะครับ นี่ นี่มีคำนับกรรมการด้วยเลยครับนี่คะแนนมันอยู่ตรงนี้ช่างยามันอยู่ที่ว่ามันต่ำหรือมันสูงช่างมีบอกแล้วผมชอบแนวต่ำๆครับคะแนนมันอยู่ที่ต่ำๆที่ไหนได้เห็นพื้นครับโดนเข้าไป18,000ครับผม
อาจารย์ผมกับเมียมาด้วยนี่
อ๋อ500ลืมไป500 500โดนไป500มันหวานเจ็บดิจ้ะ มันคงไม่เลือกเลย นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหครับเดี๋ยวจะดูมือหนึ่งแห่งเมืองพัทลุงอีกนะครับนี่ครับมือหนึ่งของยะลานะครับตอนนี้เด็กชายคนนั้นดูไว้เขาดูพ่อบอกว่าพอแล้วลูกพอแล้วลูกพอแล้วลูกพ่อหายใจไม่ทั่วท้องบินไปเลยลูกมี 550X มือสองกำลังรออยู่นะลูกชายมีอยู่ครับมีครับคาโนปี้ลายใหม่ๆครับโอ้อะไรรุ่นใหม่ถ้าสนใจติดต่อมาได้ครับทั้งหน้าไม้และหลังไม้ครับผม ขายของเองครับ นี่ต่อไปครับ